ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป เอาล่ะเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
Tempester
ชื่อเล่นล่ะคะ
เตอร์ครับ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นหรอ
เป็นเสือสุดหล่อเท่ครับ
แล้วเมื่อเกิดล่ะ
สิบเจ็ด กรกฎาคม
อายุเท่าไหร่เหรอ
ยี่สิบสอง
เพศของคุณล่ะ
ผู้ชายครับ
สูงเท่าไหร่เหรอ
หนึ่งร้อยแปดสิบ
อยู่ที่ไหนล่ะคะ
อยู่ที่บ้านครับ
จุดเด่นล่ะคะ
ความหล่อเท่
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงนี้ทีสิ
ปราณอัศนี กระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาด
ไลฟ์อยู่ที่ไหนคะ
YouTube
ตอนท้ายพูดอะไร
สวัสดีครับ
แล้วตอนจากล่ะ
บ๊ายบายครับ
โอชิมาร์กล่ะ
นี่เลยครับ
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
นี่เลยครับ
fan art ล่ะ
นี่เลยครับ
fan name ล่ะคะ
ยูริ
สีที่ชอบล่ะ
สีดำครับ
ของที่ชอบล่ะคะ
ดอกลิลลี่
ถนัดอะไรงั้นเหรอ
ปล่อยกบครับ
ลองบอกรักสักหน่อยได้ไหม
อืม รักทุกคนนะ
ชอบทานอะไรเหรอ
ชอบทานกุ้ง
ชอบดื่มอะไรเหรอ
ดื่มนมครับ
ชอบมังงะแนวไหน
ไม่อ่านครับ
แนวอนิเมะล่ะ
ต่างโลก
เกมสุดรักล่ะ
อาร์ โอ วี
เพลงที่ชอบล่ะ
เพลงป๊อปครับ
ไม่ชอบอะไรเหรอ
ต้นตีนเป็ด
นับถือใครอยู่
พี่อาเรียนาครับ
ความฝันของคุณล่ะ
ถูกหวย
ในตอนท้ายนี้พูดอะไรสักหน่อยนะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ฝากติดตาม Tempester Austin วีเสือสุดหล่อคนนี้ด้วยและทุกๆคนใน Solstice ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย